สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านมารู้จักกับอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นอุปกรณ์ที่จะสามารถเปลี่ยนบ้านท่านนะครับ ให้กลายเป็น smart home ได้โดยง่ายนะครับ ผมจะเรียกอุปกรณ์ตัวนี้ว่า เป็นสวิตช์อัจฉริยะนะครับ สวิตช์ตัวนี้ครับสามารถที่จะ ควบคุมการปิดเปิด การทำงานได้ทางแอปพลิเคชันผ่านทางมือถือนะครับ สมาร์ทโฟนหรือจะเป็นแท็บเล็ตก็ได้ครับ ความสามารถหลากหลายครับ สามารถควบคุมได้ถึง 4 ช่องนะครับ สามารถที่จะประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวควบคุมปั๊มน้ำได้ครับ หรือว่าจะเป็น สวิตช์สำหรับ ไว้เปิดปิดไฟหน้าบ้าน สำหรับคนที่ชอบไปต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลเลยครับ สามารถที่จะ ตั้งเวลาเปิดและปิด ตามตารางเวลาที่เรากำหนดได้ หรือ จะเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบลืมเปิดปิดไฟนะครับไม่ต้องลุกขึ้นมาปิด ในขณะที่เราขี้เกียจแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือปิดได้เลยครับ สั่งการปิดได้เลย ตัวสวิตช์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ มี ช่อง Input สำหรับไฟบ้านครับ จะเป็นไฟบ้านปกติที่เราใช้กัน ด้านหลังก็จะสามารถใส่ รางได้นะครับ ซึ่งสามารถประกอบลงตู้ control ได้โดยง่ายนะฮะ กำลังวัตต์ก็จะอยู่ที่ 3,500 วัตต์ สามารถที่จะติดต่อสื่อสารผ่านทาง Wi-Fi Network นะครับ ที่ย่าน 2.4 จิกครับ การเชื่อมต่อไม่ยุ่งยากครับ ก็จะมีนะครับ connector สำหรับ neutral นะครับ แล้วก็ไลน์นะครับ ส่วน line จะเป็น line in นะครับ มีหนึ่งเส้นที่ จะเป็น main นะครับ ส่วนชุดถัดมาก็จะเป็นไลน์สำหรับสวิตช์ ออกไปที่สวิตช์ต่างๆที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็จะเป็น connector สำหรับสาย DIN นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการต่อเพื่อจะใช้งานกันครับ ไม่ยากครับ จะสังเกตเห็นว่าที่ตัวสวิตช์โทษทีครับ ที่ตัว connector ครับจะมีปุ่ม ขาวๆตรงนี้นะครับ เวลาที่เราจะ แหย่สายไฟเข้าไปครับ เราก็กดตรงนี้นะครับทีนึงแล้วก็ มันจะล็อกให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ทีนี้ผมจะใส่ ตรงช่องที่เป็นสาย neutral นะครับ กดเข้าไปครับแล้วก็ปล่อย นี่ก็จะล็อกแน่นเลยครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นส่วนของ line input ครับ นะครับ ง่ายครับ สะดวกครับ ปลอดภัยด้วยครับ แน่นหนา ถัดมาก็จะเป็นการต่ออุปกรณ์ ที่จะต้องการควบคุมโดยการ สั่งการผ่านสวิตช์ตัวนี้ครับ ก็เช่นเดิมครับก็จะมีชุดลายครับตัวนี้ผมจะลอง ต่อที่ช่องที่1นะครับ กดเข้าไปแล้วก็แหย่เข้าไปให้สุดนะครับ ส่วน neutral นี่คือสามารถที่จะต่อช่องไหนก็ได้ครับเพราะว่า มันจะต่อถึงกันหมดเลยครับ เดิมครับ แน่นหนาครับผม ตอนนี้ก็ พร้อมที่จะ ใช้งานได้แล้วครับ จะเห็นได้ว่า เราได้ทำการต่ออุปกรณ์แล้วก็สายเมนนะครับเข้ากับตัวสวิตช์เรียบร้อยแล้วครับ จะเห็นว่าหลังจากที่เรา ต่อสายเมนเข้าไปครับก็จะมีไฟนะครับสีน้ำเงินนะครับ จะติด ซึ่งพร้อมใช้งานแต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะควบคุมและสั่งงานตัวอุปกรณ์ได้ครับ การที่เราจะสั่งงานตัวสวิตช์นี้ได้ก่อนอื่นเราต้องมีแอปพลิเคชันก่อนนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS นะครับ สามารถเข้าไปโหลดฟรีกันได้เลยครับ นี้ผมจะสาธิตโดยใช้ โทรศัพท์ในระบบ Android นะครับ ตอนนี้ที่โทรศัพท์ผมก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้ชื่อว่า EWeLink นะครับ ผมจะลอง หลังจากที่เราเปิดแอปขึ้นมาแล้วเราจะเห็นว่าไม่มีอุปกรณ์ ใดเลยนะครับใน แอปพลิเคชันของเราที่จะสามารถควบคุมได้ เราต้องทำการ เพิ่มอุปกรณ์เข้าไปก่อนนะครับ โดยทำการกดที่ แท็บบวก หลังจากนั้นเราก็ทำการจับคู่อุปกรณ์ นะครับ โดยการที่เราจะกดที่ปุ่ม4ปุ่มนี้ฮะ จะเป็นปุ่มไหนก็ได้ กดค้างไว้5วินาทีครับ หลังจากที่อุปกรณ์สามารถที่จะเชื่อมต่อกับระบบ Wi-Fi ก็จะมี นะครับ LED กระพริบ3ครั้งติดต่อกันนะครับ แล้วก็หยุดแล้วก็กระพริบ3ครั้งติดต่อกัน อย่างนี้ครับ ถัดไปเราก็ทำการจับคู่ ครับ กดปุ่ม next ตั้งค่า username password ของ Wi-Fi ที่เราใช้งานนะครับเพื่อที่จะทำการล็อกอิน ตัวอุปกรณ์เข้ากับระบบ Network เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ทำการ กด next เพื่อที่จะทำการ จับคู่นะครับระหว่างอุปกรณ์ แล้วก็โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ จะใช้เวลาสักประมาณไม่ถึงนาทีครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ง่ายมาก ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะ ใช้งานแอปพลิเคชันของเราทำการควบคุม ปิดเปิดสั่งงานต่างๆได้ผ่านทางโทรศัพท์มือถือเป็นที่เรียบร้อยครับ ทีนี้เรามาทำการทดสอบระบบที่เราได้ทำการติดตั้งกันดู ผมจะ ทดลองโดยการสั่งเปิดนะครับหลอดไฟผ่านทางแอปพลิเคชันบนมือถือของผมนะครับ ผมจะลองเปิดดูนะครับที่ Channel ที่1นะครับช่องสวิตช์ที่1จะเห็นว่าหลอดไฟของผมติดแล้วนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็ จะมี LED ครับแสดงผล ที่ตัวอุปกรณ์เองนะครับว่าแจ้งสถานะตอนนี้คือ สวิตช์ตัวที่1เปิดอยู่ครับ เช่นเดียวกันครับแล้วก็ที่ตัวแอปพลิเคชันเองก็จะปุ่มก็จะแสดงสถานะเป็นสีเขียวนะครับ ที่ผมจะลองปิดนะครับ ครับ การทำงาน ดีครับ สามารถที่จะสั่งเปิดหรือปิด ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ตัวอุปกรณ์เองนะครับเราสามารถที่จะ ทำการสั่งงานเปิดหรือปิดผ่านตัวอุปกรณ์โดยตรงได้เลยนะครับ เห็นว่าจะให้ผลเช่นเดียวกันครับกับที่เราสั่งงานผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ว่าผมจะเปิดที่ตัวอุปกรณ์แล้วผมก็จะไปปิดที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ สามารถทำงานได้2ทางครับ สะดวกมากครับ เป็นระบบที่น่าสนใจครับแล้วก็ ผมว่า มัน แจ๋วทีเดียวครับ ทีนี้เรามาทำการทดสอบระบบที่เราได้ทำการติดตั้งกันดู ผมจะ ทดลองโดยการสั่งเปิดนะครับหลอดไฟผ่านทางแอปพลิเคชันบนมือถือของผมนะครับ ผมจะลองเปิดดูนะครับที่ Channel ที่1นะครับช่องสวิตช์ที่1จะเห็นว่าหลอดไฟของผมติดแล้วนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็ จะมี LED ครับแสดงผล ที่ตัวอุปกรณ์เองนะครับว่าแจ้งสถานะตอนนี้คือ สวิตช์ตัวที่1เปิดอยู่ครับ เช่นเดียวกันครับแล้วก็ที่ตัวแอปพลิเคชันเองก็จะปุ่มก็จะแสดงสถานะเป็นสีเขียวนะครับ นี่ผมจะลองปิดนะครับ ครับ การทำงาน ดีครับ สามารถที่จะสั่งเปิดหรือปิด ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ตัวอุปกรณ์เองนะครับ เราสามารถที่จะ ทำการสั่งงานเปิดหรือปิดผ่านตัวอุปกรณ์โดยตรงได้เลยนะครับ เห็นว่าจะให้ผลเช่นเดียวกันครับ กับที่เราสั่งงานผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ว่าผมจะเปิดที่ตัวอุปกรณ์แล้วผมก็จะไปปิดที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ สามารถทำงานได้2ทางครับ สะดวกมากครับ ผมว่าอุปกรณ์สวิตช์อัจฉริยะตัวนี้นะครับ คงจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับสำหรับ โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่สามารถที่จะประยุกต์ดัดแปลงใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่ เฉพาะเจาะจงแค่จะใช้ในครัวเรือนเท่านั้นนะครับ อาจจะยัง ดัดแปลงหรือว่าเอาไปประยุกต์ใช้งานกับ งานด้านการเกษตรอื่นๆนะครับ งานปศุสัตว์ ก็ น่าสนใจเลยทีเดียวครับ สำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะลองสอบถามรายละเอียดนะครับ ก็ลองแวะเข้าไปเยี่ยมชมกันได้ที่ Facebook Light Conception นะครับ หรือว่าจะเป็นทาง ID Line ก็จะเป็น Light Conception เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ